所有的，
มันแค่ดำรินำร่องเฉยๆ
只是以这个执念来去做指导嘛。
ถึงจะดำริว่าทุกอย่างแต่ว่ายิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ
你哪怕执念的是所有，但是是超越和穿透所有一切
เออเพราะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่นี่แหละมันก็เลยยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง
因为无关与不关，所以才能穿透跟超越所有的。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่าง
那些跟空不空无关的，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
那些跟不和无不无关的，
สิ่งที่มัน ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนี่แหละ
那些跟关和不关无关的，
มันถึงได้ยิ่งกว่า
这样才能超越穿透所有一切。
ทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันดังนั้นไอ้ที่ยิ่งกว่าไปด้วยกันเนี่ยมันคือ
穿透和超越所有，
การที่มันได้ไล่ร่องรอยล้างว่างล้างทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันไปนั่นเอง
是能够无穷尽的更新所有的一切，全部共同，
อืมไม่ได้เป็นขั้นเป็นตอนอะไรให้ยุ่ง
没有什么步骤的。
ถ้าเป็นขั้นเป็นตอนแล้วมันยุ่ง
如果为步骤性的、步的那样就很
เริ่มมันติดตัวกำหนดแล้ว
因为它卡在这个被念头上，就会
ถ้าจะถ้าจะดำริทีเดียวก็พรึบเลยพร้อมกันเลยทุกอย่าง
念一下就是共同全部所有了，一下子
ไม่ใช่ดำริแบบเบ็ดเตล็ด ตอกซอกซอยทีละอย่างสองอย่างสิ่งนี้สิ่งนั้น
不是那种一样两样啊，那种一个这样那个那个分
อืม
这个
ดำริทีก็ทุกอย่างเลยไปด้วยกันเลย
这就是所有共同联系。
นะตื่นก็ทุกอย่างเลยตื่น
也是所有
โพล่งอ่ะทุกอย่างเลยโพล่ง
所有
ตื่นก็ไม่เกี่ยวกับตื่นไม่ตื่นไปด้วยกันเลย
是共同一起无关的不是这样才能够超越。
มันจะได้ยิ่งกว่าตื่น โพล่งก็ไม่เกี่ยวกับโพล่งไม่โพล่งไปด้วยกันเลยมันจะได้ยิ่งกว่าโพล่งไปอีก
超越的。
ตื่นไปแบบไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ตื่นไปแบบไม่เกี่ยวกับโพร่งไม่โพร่ง
跟不和不不无关，跟不不无关。
ตื่นไปแบบไม่เกี่ยวกับตื่นก็ไม่ตื่นเออมันจะได้ ไล่ร่องรอยล้างไปเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่าง
无穷尽的
อย่าให้มันตัน
你不要
กำหนดอะไรขึ้นมาอย่าให้มันตันอยู่ในตัวกำหนด
起来，不要
สมมติอะไรขึ้นมาอย่ามันตันในตัวสมมติอุปโลกอะไรให้มัน
被
ขึ้นมาอย่ามันตันในตัวอุปโลก สมมติอะไรขึ้นมาก็มันยิ่งกว่าสมมติไปด้วยอุปโลกอะไรขึ้นมามันยิ่งกว่าอุปโลกไปด้วย
超越这个
สมมติอะไรขึ้นมาให้มันไม่ใช่อะไรในสมมติไปด้วยอุปโลกอะไรขึ้นมาให้มันไม่ใช่อะไรในอุปโลกไปด้วย
什么
ให้มันไม่ใช่อะไรในอุปโลกไปด้วย ตื่นก็ไม่ใช่อะไรในตื่นไม่ตื่นไปเลยอย่างนี้ เรียกว่าตื่นนี่คือสิ่งอุปโลก อุปโลกโปรด โพร่งก็ไม่ใช่อะไรในโพร่งไม่โพร่งไปด้วยกันเลย โพร่งก็ไม่เกี่ยวกับโพร่งไม่โพร่งไปด้วยกันเลย อุปโลกขึ้นมาก็ไม่ใช่อะไรในอุปโลกไปด้วย อุปโลกอะไรขึ้นมาก็ยิ่งกว่าอุปโลก
虚构什么时候都是要超越和超越后。
อุปโลกโพร่งขึ้นมาก็ยิ่งกว่าโพร่งไปด้วย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับโพร่งไม่โพร่งอ่ะมันจะได้ยิ่งกว่าโพร่งไม่โพร่ง สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในตื่นไม่ตื่นนั่นแหละมันจะได้ ยิ่งกว่าตื่นไม่ตื่น อุปโลกว่างขึ้นมามีว่างอุปโลกด้วย ก็ทิฏฐิไง ทิฏฐิที่ว่าว่างไม่ว่าง อุปโลกว่างขึ้นมางั้นมันยิ่งกว่าว่างไม่ว่าง สิ่ง ว่างก็ไม่ใช่อะไรในว่างไม่ว่างไปด้วยกันด้วย มันจะได้อุปโลกไม่หลงอุปโลก กำหนดไม่หลงกำหนด สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างไปด้วยกันด้วย มันจะได้ไม่หลงทั้งว่างไม่ว่าง
跟师傅说一下，等。
เพราะทุกอย่างมันเป็นการอุปโลกหมด เป็นตัวกำหนดเป็นตัวอุปโลก ทิฏฐิอุปโลกทิฏฐิกำหนด มันมีคิวต่อใช่ไหม
没有，我说等一下呢，接水这儿有那个智慧泉，泉水引到那个旁边可以接泉水
อืม
啊。
มีน้ำพุถ้าเกิดไปนั้นก็เติมน้ำ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร ถ้าไม่ก็ไม่แชร์อะไรในไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันด้วย
如果不的话，就是共同一起，
โอเค
是什么在不和不不的？
เพราะนิพพานเนี่ยไม่มีอยู่แล้วทั้งไม่ไม่ไม่นิพพานเนี่ยไม่มีอยู่แล้ว
涅槃根本就没有不和不不，
ทั้งตื่นไม่ตื่นทั้งโพร่งไม่โพร่งทุกอย่างแล้วแล้วแต่อุปโลกขึ้นมาปรุง
所有都是虚构起来的规划而已。
แต่ถ้าอุปโลกแล้วหลงอุปโลกมันก็เป็นสังสารวัฏทันที
那么当就是
ถ้าสมมติขึ้นมาแล้วมันหลงสมมติมันก็เป็นสังสารวัฏทันทีนั้นสมมติก็ต้องล้างสมมติไปด้วยอุปโลกก็ล้างอุปโลกไปด้วย
虚构要清虚构的。
ดังนั้น ที่มันเป็นสังสารวัฏกันในสิ่งที่เรียกว่าสมมติและอุปโลกทั้งหลายก็เพราะว่ามันอุปโลกแล้วมันหลงอุปโลกสมมติแล้วมันหลงสมมติ
比喻
มันสมมติเอาสมมติมันอุปโลกเอาอุปโลก มันก็เลยเป็นสังสารวัฏวนเวียนกันอยู่ในตัวสมมติตัวอุปโลก
才会形成的比喻和虚构性的轮回。
แล้วก็ นั้นสมมติก็ให้มันเป็นวิมุตติไปด้วย
所以比喻的话呢，本身呢也是自带虚妄，
นี่สมมติ ไม่สมมติกับสมมติอยู่นั่นไม่ใช่สมมติกับมุดอยู่นั่นสมมติอยู่นั่นมุดอยู่มุดดินมุดดอนอยู่นั่น
就不断的
หลงสมมติอยู่นั่น
不断的
สมมติก็ให้มันเป็นวิมุตติในสมมติไปด้วย
话要
เออเพราะสมมติมันก็ไม่ใช่ของจริงอยู่แล้ว
因为它本来
นั้นทุกประโยคนี่มันสมมติขึ้นมาหมด
话
ทุกประโยคแล้วอุปโลกขึ้นมาทั้งหมด
每一句话它
มันไม่ใช่ของจริงอยู่แล้วมันของปรุงแต่ง
是真实
จะกำหนดอะไรขึ้นมาก็เป็นของปรุงแต่งทั้งหมดจะดำริอะไรขึ้นมามันของปรุงแต่งทั้งหมดแต่นั้นแค่มันเป็นดำริที่ล้างดำริไปด้วย
为什么想，所以你的前面要
ประโยคไหนก็ล้างประโยคนั้นไปด้วย
一句话用起来
นั่นเป็นสมมุติ
话的本身
เป็นอุปโลก สมมุติก็ให้วิมุตติในสมมุติมันไปด้วย
不要重复的就是
ไม่ใช่หลับหูหลับตาสมมุติอยู่นั่นนะคาสมมุติอยู่นั่นหลับหูหลับตาอุปโลกแล้วคาแต่อุปโลกอยู่นั่น
盲目的在继续
กะโหลกกะลาครอบงำอยู่นั่น
构里面，就像井底之蛙一样的被罩在那里，圈在那里。
ถ้าไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยอย่างนี้เป็นต้น
如果无关的话，就重复的不是什么在关和不关，就诸如此类的。
อย่ามัวแต่เออไม่เกี่ยว
而不要只顾着
เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่เขาเรียกว่าอุปโลกหลงอุปโลกสมมติหลงสมมติ
关或虚构叫做虚构迷
ทิฏฐิหลงทิฏฐิบัญญัติหลงบัญญัติ
虚构，知见迷有知见，言迷无言。
อย่างนี้มันจะเป็น วิปัสสนูกิเลสทั้งหมด
这样的话都是被
กิเลสในวิปัสสนู
欲望
เป็นระบบศีลพัตตปามาสทั้งหมดเป็นความงมงายในศีลในพจน์
迷信于
เป็นความงมงายในศีลพจน์เป็นความงมงายในธรรม
迷信
ทั้งหลายเป็นความงมงายในสมมติในอุปโลกทั้งหลาย
迷信于所
อุปโลกไม่ล้างอุปโลกเอง
虚构
อุปโลกมันก็ไม่ใช่ของจริงนะของปั้นน้ำเป็นตัว
它本来
สมมติมันก็ไม่ใช่ของจริงอยู่แล้วมันก็สิ่งที่มันก็ปั้นน้ำเป็นตัวทั้งหมด
就是把水造成物的这种虚构
ดังนั้นก็มันวิมุตติในสมมติไปด้วย
所以那个比喻，它要自带
ให้มันวิมุตติในอุปโลกไปด้วย
虚构也是自带虚妄。
มาเขียนแล้วก็ลบเป็น ไม่ใช่เขียนทิ้งทิ้งไว้ลบไม่เป็นก็เลอะไปหมด
你要懂得消除。
เลอะเลอะไปในโลกธาตุสังสารวัฏหมด
如果你光写你都不会消除，那么整个轮回世界都是脏。
อุปโลกอะไรขึ้นมาล้างอุปโลกไม่เป็นมันก็เลอะเทอะไปในโลกธาตุสังสารวัฏหมด
如果你虚构什么起来，你不会去清洗所虚构，那么整个轮回世界都是脏的，被知见所
เลอะไปด้วยทิฏฐิ สมมติอะไรขึ้นมาล้างสมมติไม่เป็นมันก็เลอะเทอะไปหมดในสังสารวัฏ
你比喻起来，你没有懂得去清洗比喻，那么呢，就是知见上的这种脏乱到整个轮回世界，
ยั่วเยี่ยไปหมดยุบยับไปหมดในทิฏฐิอุปโลกใน ทิฏฐิสมมติ เอามาเป็นตัวหลงศึกษาหลงเล่าเรียนหลงปฏิบัติหลง
会形成一种造访啊、学习啊、去修持啊，
อยู่นั่น เลอะไปหมด
就都变得很脏乱。
นั่นแหละผูกแล้วก็ไม่รู้จักแก้ในสิ่งที่ผูก
就你记起来了，你不会解掉你所记的。
สมมติแล้วก็ไม่รู้จักล้างสมมติอุปโลกแล้วมันรู้จักล้างอุปโลกมันก็เต็มไปหมด
你虚构了，你不会清洗虚构，
เลอะเทอะเปื้อนเต็มไปหมด
满世界都是这样子，所以都是非常的脏乱，满满的脏乱。
นิพพานเนี่ยมันไม่มีแม้กระทั่งนิพพานเอง
涅槃的话，连涅槃本身都没有，
ดังนั้นก็ดีๆ ทุกอย่างมันเป็นแค่สมมติบัญญัติ
它只是
ดังนั้นย้ายมันเกิดการคลั่งไคล้ ย้ายมันเกิดความอยาก
所以不要让自己
ในนิพพาน
对
นิพพานเนี่ยมันไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง
涅槃没有涅槃，
แต่นั้นย้ายมันเกิดความอยากในนิพพานย้ายมันเกิดความคลั่ง
所以不要让自己
คลั่งไคล้ในนิพพาน
对涅槃有一种欲望和渴求，
เป็นแค่เพียงแค่ภาษาบัญญัติ
它只是一个虚构起来的一个
แค่สมมติภาษาบัญญัติ
只是虚构起来的一个言语。
ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวก็ล้างตัวไม่เกี่ยวเอง เพราะมันเป็นเพียงบัญญัติสมมติบัญญัติ แล้วปกติมันก็หลงสมมติบัญญัติกันอยู่แล้ว
大家都在
อืม <laughs> ว่ายังไงว่าตามกันอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลย
喜欢的讲
ไม่รู้กี่ว่าไม่รู้ใครว่าบ้าง
多了好讲，
ไม่ลบเลยไม่ล้างเลย
都没有
เพราะในหัวมีแต่เขาเขาเขาว่าเขาว่าเขาว่า
头脑里
เขาเต็มหัว
他
ก็มันก็ไม่ตรัสรู้ว่าทั้งตัวและทั้งหัวมันเนี่ยมันไม่ใช่
都没有意识到头脑里
หัวก็ไม่ใช่อะไรในหัวตัวก็ไม่ใช่อะไรในตัวไปสิหัวก็ไม่ใช่อะไรในหัวไปตัวก็ไม่ใช่อะไรในตัวไป
我什么在
จิตก็ไม่ใช่อะไรในจิตไป
什么在
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรในใช่ไม่ใช่ไป
的话就
เอออย่างเงี้ยมันจบ
这样的话就结束。
ไม่ใช่บัญญัติอะไรขึ้นมาก็มาลงบัญญัติเป็นสังสารวัฏในบัญญัติอยู่ ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวไป มันจะจบ บัญญัติไม่หลงบัญญัติ ที่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรในใช่ไม่ใช่ไป เออมันจะได้ไม่เอาบัญญัติมาหลงบัญญัติมันจะได้ไม่เอาไม่ใช่มาหลงไม่ใช่ มันจะได้ไม่เอาใช่มาหลงใช่มันจะได้ไม่เอาไม่ใช่มาหลงไม่ใช่ ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยวไปมันจะได้ไม่เอาไม่เกี่ยวมาหลงไม่เกี่ยว ว่างก็ไม่ใช่อะไรในว่างไปมันจะได้ไม่เอาว่างมาหลงว่าง เออ ไม่มีก็ไม่ใช่อะไรในไม่มีไปมันจะได้เอาไม่มีมันจะได้ไม่เอาไม่มีมาหลงไม่มี ไม่มีก็ไม่ใช่อะไรในมีไม่มีไป มันจะได้ไม่มันจะได้ไม่เอา ทั้งมีทั้งไม่มีมาหลง หลงมีหลงไม่มี เขาฟังกันได้ใช่ไหมเขาถ่ายทอดอยู่หรือเปล่า โอเคแล้ว ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไปเลยอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยเลยมันก็จะไม่เอาไม่มาหลงไม่ แค่อย่างเนี้ยอืม แล้วก็ทุกอย่าง
切在那里。
ทุกอย่างหมดถือทุกอย่างไม่ได้ ถืออย่าง ของท่านนี่ใช้สมมุติล้างสมมุติไง สมมุติล้างสมมุติเอง แต่ของสังสารวัฏเนี่ยมันใช้สมมุติเพื่อสมมุติ นั่นแหละมันต่างกันตรงนี้แหละเขาจึงเรียกว่าความงมงายในสมมุติ มันเอาหมด สมมุติเอาสมมุติพวกวิปัสสนูกิเลสทั้งหลาย เพราะว่าสังสารวัฏมันก็สร้างสมมติหลงสมมติกันอยู่แล้วอุปโลกสมมติขึ้นมาหลงสมมติกันอยู่แล้ว ท่านก็เลยต้องมาใช้สมมติล้างสมมติ ก็สิ่งที่ท่านกำลังล้างอยู่เนี่ยเรียกว่าสมมติล้างสมมติ มันเอาสิ่งที่ไม่ใช่มาไม่ใช่มันเอาสิ่งที่ไม่ใช่มาหลงไม่ใช่ แต่มันไม่ใช่ก็นั่นแหละ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ไปเลย ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรในใช่ไม่ใช่นั่นแหละล้างไปเลย ไม่ใช่มัวแต่เอาใช่มาหลงใช่เอาแต่ไม่ใช่มาหลงไม่ใช่เออ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรในใช่ไม่ใช่ไปเลย ก็เรียกว่าไม่ใช่ก็หลงไม่ใช่เอง ไม่ใช่ก็ไม่หลงในไม่ใช่เอง ใช่ก็ไม่หลงในไม่หลงในใช่เอง ไม่ใช่ก็ไม่หลงในไม่ใช่เอง ต่อไปก็เป็นเนื้อหามหากรุณาจบช่วยไปเรื่อยๆสังสารวัฏ ทุกอย่างไปด้วยกัน ไม่ใช่เป็นผู้ที่สอดแสวงหาที่พึ่ง ไม่ใช่ นี่พอมาเริ่มเปิดออกอนุภาพอนุภาพแห่งการคลายช่วยหรือช่วยสังสารวัฏก็จะมากขึ้นมากขึ้นไปเอง แต่ถ้ามันไม่เปิดออกมันอยู่กับตัวมันเองแล้วมันอยู่กับทิฏฐิมันอยู่กับสติสมาธิตบะฌานญาณมันอยู่กับปัญญามันอยู่กับญาณมันอยู่กับนิ่งกับเฉยมันอยู่กับเบกขาอยู่กับสมาธิเรียบร้อย มันก็คาอยู่ในแค่นั้นแหละตันอยู่แค่นั้น คือมันเข้าแล้วมันออกไม่ได้นะ มันเข้าไปสู่สติแล้วมันออกจากสติไม่ได้ มันเข้าไปสู่สมาธิแล้วมันออกจากสมาธิไม่ได้มันขังอยู่นั้นเลย เป็นเพราะเป็นภูมิอยู่นั้นภูมิสติภูมิสมาธิภูมิตบะฌานญาณ อย่าง ก็พรหมโลกเทวโลกอเวจีมหานรกก็วนเวียนอยู่ มันเข้าอย่างเดียวมันไม่ออก แต่นั้นต้องดำริถึงว่าทุกอย่างเรื่อยๆจะได้เปิด แล้วก็เป็นทุกอย่างที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ด้วยกัน เป็นทุกอย่างที่มันไม่ใช่อะไรเนี่ยเกี่ยวไม่เกี่ยวไปด้วยกัน อนุภาพนี้จะ เริ่มคลายช่วยสังกวัต ยุติช่วยจบช่วย สว่างล้างช่วยว่างล้างช่วยเนื้อหาเดียวกันหมด